Ketua Rasulullah Wa Alihu Wasalam telah mengucapkan, menghantar, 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 menghantar วะเราสุบฮานอหัวตาลาจะให้การงานนี้ก็คือศาสนาอิสลามของพระองค์กระจายไปทั่วทุกที่ที่มีแสงอาทิตย์ส่องทุกที่ที่มีกลางคืนส่องความหมายก็คือที่ไหนมีกลางคืนที่นั่นต้องมีอิสลามที่ไหนมีกลางวันที่นั่นต้องมีอิสลามและถามว่าวันนี้เราอิสลามไปถึงที่เหล่านั้นหรือยังไม่จะเป็นเพราะเราสุบฮานอหัวตาลาไม่ได้พึ่งเราในการที่จะพาศาสนาของพระองค์ไปส่งที่เหล่านั้น ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวว่าลอยะาุกุขุลอฮุบัยต่บ้านจากทีวะลาวะบารินไม่ว่าจะเป็นบ้านสมัยใหม่หรือบ้านสมัยเก่าในพื้นที่ชนบทหรือในพื้นที่เมืองนอกเสียจากว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาอิสลามไปหาหมดการที่อิสลามไปหาพวกเขามันไม่ใช่เพราะเราแต่เลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้อิสลามไปหาพวกเขาด้วยกับสองอย่างบิอซซ b อ i ซีซินเอาซุลลิซ a ลีลิน ด้วยกับเกียรติของคนที่มีเกียรติหรือด้วยกับความต่ำต้อยของคนที่ต่ำต้อยถามว่าเกียรติของคนที่มีเกียรติคืออะไรอิจดุนยู่อิจุลลอฮฺบิฮิลิสลามมันคือเกียรติยศที่ AH อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ชืชูศาสนาอิสลามวาซิลลุนยูซิลุลลอฮฺบิฮิลกุฟรและก็อีกประการหนึ่งก็คือความต่ำต้อยที่อ AH ัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทำให้ความปฏิเสธหรือการปฏิเสธนั้นตกตำ่ำพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย ฉะนั้นถ้าหากว่าถามว่าเมื่อไรอัลลอฮฺสุบฮานะฮฺอัลลอฮฺถึงจะช่วยบรรดาวงเบาวของพระองค์เมื่อไรอิสลามถึงจะชนะเมื่อไรอิสลามถึงจะเชิดชูตอบได้อย่างเดียวว่าอัลลอฮฺอินนาสซัลลอฮฺอิกริบโปรดรู้ไว้ว่าการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺสุบฮานะฮฺอัลลอฮฺมันอยู่ใกล้และการช่วยเหลือของอัลลอฮฺสุบฮานะฮฺอัลลอฮฺต่อบรรดาผู้ศรัทธามันจะเกิดขึ้นทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์อัลลอฮฺสุบฮานะฮฺอัลลอฮฺการในสุรอายะิ إِنَّا لننصر رسلنا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الأشهاد الله بواته جن رو تشوي لبندى رسول رو لبندى أبو ستاتر من شوية الدنيا لون قيامة وون آخرة قوام الله جمام هاي من كت كنت